สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีสิงห์หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ประจำวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กันยายน 2566 สำหรับเพื่อนๆคนไหนยังไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะคะ และถ้าชอบหรือถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย คลิปเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด 4 part part แรกคนมีแฟน part ที่ 2 ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน part ที่ 3 คนโสด part ที่ 4 คนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจเพื่อนๆสามารถไปแตะที่เวลา time stamp ตัวเลขสีน้ำเงินเพื่อข้ามไปฟังในแต่ละ part ได้เลย หรือจะฟังกันยาวๆไปเลยก็ได้นะคะนัทจะปักไว้ที่คอมเมนต์เนาะปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แล้วก็ในตัวใต้รายละเอียดของ วิดีโอ description นะคะ ข้างล่างนี้โอเค อ่ะเริ่มต้นเรามาดูที่ราศีสิงห์คนมีแฟนก่อนนะคะ 1-15 กันยายนนี้ความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรเรามาดูกัน ความรักบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีธนูลัคนาธนูได้ด้วย ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมได้ด้วยเช่นกันนะคะ คุณกับเขาอาจจะเกี่ยวข้องกับการงานหรือการเรียนได้ด้วยนะคะ หรือว่าใครคนนั้นแฟนของเราอาจจะชอบทำงาน หรือว่าเป็นคนที่มีไฟในตัวเอง แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองมากๆ ในขณะที่ชาวราศีสิงห์เองพยายามยืดหยุ่นพยายามที่จะปรับตัวกับเขาสำหรับบางคนเองอาจจะเป็นความรักที่ห่างไกล ต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยเช่นกัน หรือว่าห่างไกลซึ่งพื้นที่หรือความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาเนี่ย มันเป็นความรักที่ห่างไกลมันก็เลยเป็นลักษณะของการไปไปมาๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ในอารมณ์ความรู้สึกอะส่วนมากจะเป็นราศีสิงห์อะที่คอยปรับจูนเข้าหาเขาตลอดนะ แล้วช่วงจังหวะนี้ก็อาจจะมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยอะไรใดๆกัน แต่ระหว่างนั้นเราก็อาจจะรู้สึกว่าจุกจิกหัวใจมันมีปัญหายุบยิบหรือบางทีคำพูดบางอย่างของเขาเขาพูดเขาไม่ได้คิดอะไรอ่ะเขาคิดแค่ตัวเขาเองเขาไม่ได้แคร์ความรู้สึกเรามากนักนะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดจุกจิกกับการกระทำของเขาก็เป็นไปได้นะคะ แล้วช่วงจังหวะนี้การเงินก็อาจจะเข้ามามีส่วนเกี่ยวกับเรื่องของความรัก บางทีในเรื่องของการเงินมันไม่ค่อยโฟลว์หรืออะไรใดๆนะคะ ความรู้สึกเราก็อาจจะรู้สึกว่าด้อย หรือใครบางคนคนนั้นอาจจะไม่ได้หยิบยื่นหรือว่าเขาอาจจะมีปัญหาอะไรอยู่เนี่ย มันก็เลยเกิดเป็นสภาวะ5เหรียญไง มันมีความขาดแคลนนะคะ หรือว่าไม่ค่อยได้มาพบมาเจอ หรือช่วงจังหวะนี้มีแนวโน้มว่าราศีสิงห์บางคนอาจจะรู้สึกเหงา อาจจะรู้สึกว่าขาดการเหลียวแลจากเขานะคะ ในช่วงครึ่งแรกนี้ หรือเราอาจจะรู้สึกว่าเราด้อยกว่าเขา เราไม่เหมาะสมกับเขานะคะ ดังนั้นครึ่งแรกนี้ต้องเรียกความมั่นใจนะ ต้องหันมารักตัวเองให้เยอะๆนะคะ อย่าเพิ่งไปโฟกัสที่เขา บางทีเขายังไม่ได้ทำอะไรหรอก แต่จิตใจเราเนี่ยมันหวั่นไหวไปหมดเลยนะคะ ดังนั้นกลับมาดูที่ emotion ของเรากลับมาดูที่ร่างกายการพักผ่อนของเราเพียงพอไหมนะคะ ต่อมานะคะ มาดูว่าตอนนี้เขาคนนั้นรู้สึกอะไรกับชาวราศีสิงห์ ราศีสิงห์เป็นคนน่ารักนะคะ เป็นคนที่มีความจริงใจ คุณอาจจะอายุมากกว่าเขาแต่คุณหน้าเด็กนะ หรือคุณอาจจะเด็กกว่าเขาก็เป็นไปได้นะคะ คุณเป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็วนะคะ บางทีก็ใจร้อนหรือเปล่านะ คุณอาจจะเป็นคนที่ขับรถเร็วก็เป็นไปได้ คุณเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบนะคะ ค่อยๆตึกตองทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ชอบอะไรที่เป็นความถูกต้องอะไรที่หมกเม็ดคุณไม่ค่อยชอบ คุณเป็นคนที่มีค่าสำหรับเขานะคะ เป็นสิ่งที่เขาตกตะกอนมาแล้วว่าคุณนี่แหละเป็นคนสำคัญของเขา คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำ เมษสิงห์ธนู หรืออาจจะเป็นชาวธาตุลม มิถุนตุลกุม ราศีตุลลัคนาตุลได้ด้วยนะคะ มาดูว่าครึ่งแรกนี้แฟนของราศีสิงห์เขาจะ action อะไร 6 เหรียญ 2 ถ้วย 3 ไม้ แล้วก็ Queen of Swords นะคะ สิ่งที่เขาจะ action เขาจะให้ความสนใจเราอยู่นะคะ อาจจะมีการช่วยเหลืออะไรบ้างนะคะ แล้วก็อาจจะมีการพบเจอหรือบางทีช่วงจังหวะที่พูดคุยกันเนี่ยมันรู้สึกหอมหวาน มีช่วงจังหวะสวีทหวานแหวว แต่ด้วยภารกิจหน้าที่อะไรใดๆ บางทีมันก็ทำให้เราต้องห่างไกลกันนะคะ แต่ก็ยังมีความหวัง ยังมีความฝันร่วมกัน ยังมีการติดต่อสื่อสารกันเสมอนะคะ ช่วงจังหวะนี้เขาคนนั้นอาจจะมีโหมดของความซีเรียสหรือว่าตึงเครียดอะไรใดๆ ในชีวิตมันอาจจะต้องมีเรื่องราวที่จะต้องแก้ปัญหานะคะ หรืออาจจะมีช่วงจังหวะที่เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกหึงก็เป็นไปได้นะคะ หรือว่ารู้สึกเหนื่อยในเรื่องการที่จะต้องรอคอยการพบเจอในเรื่องของความรักกันอีกครั้งหนึ่ง หรือบางทีเขาอาจจะหึงก็ได้เนาะ มันจะมีโหมดที่เขาเผด็จการอยู่นะ ที่เขาจะแบบ เชื่อมั่นในตัวเอง ฟังแค่เสียงของเขานะคะ ไม่ได้ฟังเสียงของเราเลย ประมาณนี้นะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าถ้าเขาคนนั้นมีอะไรอยากจะบอกราศีสิงห์เขาจะบอกว่าอย่างไร คุณคือคนสุดท้ายที่ฉันอยากเห็นหน้าก่อนเข้านอน ฉันรู้สึกโชคดีเหลือเกินที่มีคุณ ขอบคุณสำหรับความรักของคุณนะ <laughs> กลับหลังเฉยเลยนะ แต่งงานกับฉันนะ ไพ่ข้อความมาดีนะคะ ดังนั้น feel ในเรื่องของความรักของราศีสิงห์ก็มีแนวโน้มที่จะดีนะ มาดูในส่วนของการ์ด Oracle นะคะ ความรักราศีสิงห์คนมีแฟนนะคะ ขอคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของความรักในช่วงนี้นะคะ ครึ่งแรกของกันยายน 1 ใบค่ะ ได้เป็นใบนี้ทุกคน มาดูกันนะคะ Romance ช่วงจังหวะโรแมนติกเนี่ย โรแมนติกกรรมสอนกามเทพได้แผงแล้วนะคะ มีโอกาสมีโมเมนต์แห่งความโรแมนติกนะคะสองถ้วยอย่างที่บอกเขาอาจจะเข้ามาแล้วก็นัดคุณไปกินข้าวหรือว่า จังหวะเวลาที่เราพูดคุยกันเนี่ยมันหอมหวานไปหมดเลยนะคะ ก็ขอให้ราศีสิงห์คนมีแฟนมีความสุขสมหวังในความรักเดี๋ยวเรา move on ไปที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ Move on มาที่ราศีสิงห์ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน 1-15 กันยายนนี้ความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรเรามาดูกันนะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันชาวราศีกันลัคนากันได้ด้วยสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ช่วงครึ่งแรกนี้เราจะมีความคิดถึง แล้วก็คิดวนเกี่ยวกับเรื่องของเขาบางคนอาจจะอยู่ห่างไกลกันคุณอาจจะเป็นห่วงเป็นใยเขามากๆเลยนะในขณะที่ฝั่งนู้นเขาอาจจะดูเหมือนนิ่งเฉยนะเขาอาจจะมีภารกิจหน้าที่ที่เขาจะต้องไปแก้ไขไปจัดการชีวิตเขาช่วงนี้มันค่อนข้างที่จะเคร่งเครียดนะคะสถานะความรักเองเรารู้สึกว่าเรามั่นคงกับคนนี้ยังไงเราก็จะรอคนนี้นะคะ ราศีสิงห์บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เขามีฐานะการเงินก็เป็นไปได้นะคะหรือบางทีตัวราศีสิงห์เองนั่นแหละที่มีฐานะการเงินที่คุณจะต้องดูแลในเรื่องของกิจการต่างๆของคุณดังนั้นคุณก็เลยมีความรู้สึกว่า นิ่งนะคะแล้วเราเองก็เป็นผู้ใหญ่มีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่โตเกินตัว ความรู้สึกของเราก็เลย รู้สึกว่าต่อให้เราจะคิดถึงห่วงใยอะไรเขายังไงแต่เราก็ไม่ได้แบบงอแงอะไรใดๆนะคะเราเป็นเหมือนแบบความรักที่เป็นผู้ใหญ่ ช่วงจังหวะนี้อาจจะขาดการติดต่อกันสักหน่อยนะ อาจจะดูเงียบหายไป ช่วงจังหวะนี้อาจจะดูเงียบๆหน่อยความรักมันอาจจะไม่ได้หวือหวานะคะอาจจะมีบางจังหวะที่เงียบหายไปบางทีมันก็ทำให้ราศีสิงห์เองรู้สึกว่าคิดมากเหมือนกันนะแล้วก็ทบทวนในเรื่องราวที่ผ่านมาก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้มาดูว่าค่ะตอนนี้เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับราศีสิงห์นะคะเขารู้สึกว่าราศีสิงห์เองยังปักใจนะคะยังฝังใจในเรื่องราวของความเจ็บปวดคุณกับเขาที่อยู่สถานะไม่ชัดเจนบางที อาจจะเคยคบกันแล้วก็เลิกลากันแล้วก็เป็นไปได้นะคะหรือในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้นะคะบางทีมันเกินเลยไปมากกว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนาะ แต่สักพักใครบางคนก็เหมือนแบบถอยไปนะคะทิ้งไว้แค่บทเรียนแห่งชีวิตให้กับราศีสิงห์ราศีสิงห์บางคนเองยังตัดใจไม่ได้จากคนคนนี้ยังหลงไหลกับคนคนนี้มากๆเลยนะคะคุณยังรอเขาเสมอ คุณคิดถึงเขาเสมอนะ ในขณะที่ตัวเขาเองเขารู้ว่าคุณนะเจ็บปวดนะซึ่งเขาก็ไม่ต่างจากคุณเช่นกัน เขาก็รู้สึกว่า ใช่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเราทั้งสองคนเนี่ยมันอาจจะหนักมันอาจจะเหนื่อยมันเป็นไปได้ยากการที่เรามาเจอกันเนี่ย ช่วงจังหวะที่ผ่านมาความเป็นไปไม่ได้ต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้นน่ะเขาก็เจ็บปวดไม่ต่างจากคุณ เขาเองก็ไปไหนไม่ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาเสพติดชาวราศีสิงห์มากๆเลยนะคะ เขาตัดใจไม่ขาดอะต่อมานะคะ มาดูว่าแรกนี้คนนั้นนะคะจะ action อะไรกับราศีสิงห์10ถ้วยค่ะ ลืมบอกสำหรับบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรได้ด้วยนะคะ อิทธิพลของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ด้วยเช่นกัน ระหว่างเรากับเขาเนี่ย สิ่งที่เขาจะ action นะคะ เขาจะกลับเข้ามาทำดีในความสัมพันธ์ อยากอยู่ใกล้ๆ อยากพูดคุยนะคะ จะมีการติดต่อสื่อสารกันนะคะ เนี่ยมีโอกาสที่เขาจะ กลับเข้ามาหาเรานะคะ อาจจะเดินทางมาหาเราหรือบางที อาจจะหมายถึงการกลับเข้ามาติดต่อสื่อสารกับเรา ความรักความสัมพันธ์เองมันจะดำเนินไปแบบ เรื่อยๆนะคะ ราบเรียบแบบนี้นะคะ มันอาจจะดูเหมือนแบบ จะว่าจืดชืดก็ไม่เชิงนะคะ แต่ว่ามันเป็นความรักที่เรียบง่ายนะคะ ประมาณนี้อ่ะสิ่งที่เขาจะ action มันเป็นอะไรที่ action ที่ดีนะกับชาวราศีสิงห์นะคะ แต่เพียงแต่แบบราศีสิงห์เองอาจจะ คิดทบทวน อาจจะแบบไปนึกถึงเรื่องเก่าๆที่ผ่านมาว่าเราจะเอายังไงดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะ อ่ะทีนี้เรามาดูข้อความนะคะว่าถ้าเขาคนนั้นมีอะไรอยากจะบอกกับชาวราศีสิงห์เขาจะบอกว่าอย่างไรบ้าง การรักใครสักคนควรจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นไม่ใช่ดิ่งให้ต่ำลง อันนี้เป็นคำแนะนำจากไพ่ค่ะ สีน้ำเงินนี้เนาะ คุณขโมยหัวใจของฉันไป ข้อความจากเขานะคะ ฉันหลงรักคุณ อันนี้ก็เป็นข้อความจากเขาด้วยเช่นกัน ต่อมามาดูในส่วนของการ Oracle นะคะคำแนะนำสำหรับราศีสิงห์คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ครึ่งแรกกันยายนนี้คืออะไรนะคะ ขอหนึ่งใบ ได้เป็นใบนี้ทุกคน มาดูกันนะคะ ข้อความสำหรับคุณ ฉันคิดถึงคุณในขณะนี้ ความรักของคุณเติมแสงสว่างให้ฉัน ผมรักคุณ นี่ ข้อความที่เขาส่งมาเขาบอกว่าเขารักคุณนะ ราศีสิงห์ ขอให้ราศีสิงห์คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีความสุขสมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดค่ะ move on มาที่ความรักราศีสิงห์คนโสด 1-15 กันยายนนี้ ความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรเรามาดูกันนะคะ ราศีสิงห์คนโสดความรักจะเป็นเช่นไร <laughs> ได้2ใบเลยทุกคน บางคนอาจจะเป็นราศีสิงห์ที่เกิดวันพุธก็เป็นไปได้นะคะ หรือเขาคนนั้นอาจจะเกิดวันพุธนะ แล้วก็ราศีสิงห์บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน คนไกลต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยเช่นกัน ความรักช่วงจังหวะนี้นะคะ ราศีสิงห์ได้รู้จักคนมากมาย มีคนเข้ามาให้ได้พูดคุย รับรองว่าคุณไม่เหงาแน่นอนนะคะ เราอาจจะคุยกับเขาเกี่ยวกับเรื่องของการงานหรือการเรียนก็ได้การพบเจอนะ หรือเพื่อนๆในกลุ่มของโซเชียลหรือมีใครบางคนที่เราคุยกันเป็นพิเศษก็มีนะ คุยแบบเหมือนเปิดใจให้กับตัวเองอะไม่ได้ปิดนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ฟิกไปที่ใคร แต่ช่วงจังหวะนี้มีแนวโน้มว่าราศีสิงห์คนโสดอาจจะเริ่มคิดวน อาจจะเริ่มคิดถึงใคร อาจจะเริ่มอยากมีความรักเข้ามาแล้วนะคะ คนโสดเปิดโอกาสให้กับตัวเอง ใครบางคนที่ความรักช่วงจังหวะนี้ ถ้าเป็นความรักก็จะเป็นความรักที่ห่างไกลกัน คุณอาจจะต้องใช้ในเรื่องของเครื่องมือติดต่อสื่อสารเยอะเป็นพิเศษ หรือบางทีอาจจะมีใครบางคนที่เขาแอบชอบคนโสดอยู่นะคะ ซึ่งอยู่ในที่ทำงานเดียวกัน หรือว่าอยู่ในสิ่งที่เราทำอะไรบ่อยๆเนี่ย งานอดิเรกอะไรก็ได้ หรืออยู่ในกลุ่มของโซเชียลนะคะ อาจจะมีคนที่เขามองคุณอยู่ แอบชอบคุณอยู่ ดูคุณอยู่อย่างเงี้ยเป็นไปได้ แล้วก็ในเรื่องของความรักเอง ราศีสิงห์เหมือนว่าสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าอยากจะตามหาความรักที่ใช่มากกว่านี้นะคะทีนี้มีอะไรเกี่ยวข้องบ้าง สี่ดาบ บางทีเราก็อยากจะพักในเรื่องของความรักไว้ก่อน เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเจ็บปวดนะคะ ยังนิ่งๆอยู่อะสำหรับบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดิน มังกรพฤษภกันได้ด้วย ธาตุลมมิถุนตุลกุมได้ด้วยเช่นกัน ช่วงจังหวะนี้ต้องบอกว่าอาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาเกี่ยวข้องหรือมากกว่าได้ด้วยเนาะ คนที่เป็นเจ้าของกิจการอะไรประมาณนี้นะคะ ดูดีมีเงินนะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นตัวเราก็เป็นไปได้นะคะ ช่วงจังหวะนี้มีคนเข้ามาจีบ มีคนเข้ามาชอบ มีตัวเลือกในเรื่องของความรักมากมายเนี่ย 7ถ้วยนะคะ อีลุงตุงนางเลยนะคะ 5ไม้ที่เกิดขึ้น The Chariot บางคนเกี่ยวข้องกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎได้ด้วยนะคะ ความรักมีการติดต่อสื่อสารเข้ามา มีใครบางคนหน้าแปลกหน้าใหม่ การเดินทางท่องเที่ยว หรือการเดินทางหรือการทำงานใดนะคะ มีคนใหม่ๆก้าวเข้ามาในชีวิต ได้ทำความรู้จักกัน ซึ่ง จังหวะนี้เราอาจจะยังรู้สึกขัดใจ รู้สึกว่ายังไม่ใช่ก็ได้ในเรื่องของความรักนะคะ เราอาจจะโฟกัสในเรื่องของการงานก่อน หัวใจของเรายังมีบาดแผลเต็มไปหมดเลย 3 ดาบที่เกิดขึ้นนะคะ ใครบางคนช่วงจังหวะนี้ ถ้าเกิดว่าเราไปรู้สึกอะไรกับเขามากๆ บางทีความสัมพันธ์มันอาจจะยังไม่ชัดเจนเนาะ เขาอาจจะมีใครอยู่แล้วหรือเปล่าหนึ่ง หรือบางทีความรักความสัมพันธ์ยังไม่เป็นไปดังใจที่เราต้องการ หรือในเรื่องของความรักเอง ราศีสิงห์อาจจะยังรู้สึกว่ายังไม่ถูกใจนะคะ หรือบาดแผลในใจของเรามันยังไม่ได้หายจริง อิทธิพลของ3ดาบ เรื่องราวบางอย่างที่มันฝังใจเรา แต่ว่ามีคนใหม่ๆเข้ามาเนาะเพื่อนใหม่ๆเข้ามา ประมาณนี้นะทุกคนต่อมานะคะ คือถ้าจะโดดเด่นจะเป็นคนไกลนะ ต่อมามาดูข้อความความรักนะคะมีอะไรเกี่ยวข้องบ้างกับคนโสดในช่วงนี้ คุณเติมเต็มให้ฉัน เอ๊ยยังไงนะคะ ฉันหวังว่าเธอจะคิดถึงกันบ้าง ขอบคุณสำหรับทุกช่วงเวลาที่เราได้ร่วมแบ่งปันกันมันมีความหมายกับฉันมาก มองว่า บางคนอาจจะเทหัวใจไปที่คนไกลมากกว่านะคะแล้วก็คิดว่าเขาเป็นคนที่ใช่คนไกลอ่ะคือคนที่ใช่แต่คนใกล้เนี่ยยังไม่เติมเต็มคุณนะคะประมาณนี้คนโสด ทีนี้การออราเคิลว่ายังไงความรักของคนโสด ครึ่งแรกกันยายนนี้นะคะจะเป็นเช่นไรขอหนึ่งใบ หรือเป็นคำแนะนำเนาะ ใบนี้นะคะมาดูกัน คุณอาจไม่เข้าใจเสมอไปว่าทำไมบางสิ่งถึงเกิดขึ้นแต่เหตุการณ์ในชีวิตของคุณมีจุดมุ่งหมายที่สูงกว่าเสมอ ผ่านความวุ่นวายพรจะเปิดในไม่ช้านะคะบางช่วงจังหวะชีวิตมันก็ดูวุ่นวายแล้วเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมสิ่งเหล่านี้มันต้องเกิดขึ้นกับเราทำไมไม่เกิดขึ้นกับคนอื่นบ้างนะคะแต่สิ่งเหล่านั้นน่ะเดี๋ยวคุณจะเข้าใจเองนะคะเมื่อเรื่องราวทุกอย่างมันสงบ ลงนะคะหรือว่าเมื่อคุณได้ผ่านเรื่องราวเหล่านั้นไปแล้ว สิ่งที่รอคอยหรือความสุขอ่ะ มันจะมีเข้ามาหาคุณเองนะคะตรงนี้บางเรื่องมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพายุฝนมันไม่ได้มีอยู่ตลอดนะคะยังไงมันก็ต้องหยุด เมื่อมันหยุดแล้วมันก็จะมีแสงแดด มีไออุ่นมีความสดใสที่ตามมา พายุฝนน้ำฝนที่ชโลมหลังกับต้นไม้ใบหญ้ามันเขียวขจีมันสดชื่นมันสดใสนั่นแหละเหมือนกันนะคะขอให้ราศีสิงห์คนโสดมีความสุขแล้วก็สมหวังในความรักเดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจค่ะ move on มาที่ราศีสิงห์ คนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจ 1-15 กันยายนนี้ความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรเรามาดูกันนะคะ ราศีสิงห์คนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจ1เหรียญ The World บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยหรือคนที่เกิดวันเสาร์ได้ด้วยเช่นกันนะคะ2เหรียญ แล้วก็อัศวินดาบ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมได้ด้วยช่วงจังหวะนี้ในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณกับเขาอาจจะรู้จักกันมานานแล้วเราอาจจะรู้สึกว่าแอบชอบคนคนนี้หรือว่าเราไปเจอเขาในจุดที่ทุกอย่างเนี่ยมันดูแบบ เป็นสังคมที่เติบโตขึ้นนะคะอาจจะในเรื่องของการงานการเรียนอะไรใดๆก็ได้หรือสังคมที่กว้างใหญ่นะคะรวมไปถึงในตัวของโลกโซเชียลต่างประเทศแบบนี้ได้ด้วย เรา รู้สึกว่าเรารักปักใจกับคนคนนี้มากเลยจะให้เราตอบกี่ครั้งเราก็ตอบว่าเป็นเขานะคะไม่เปลี่ยนใจแน่นอนแต่ช่วงจังหวะนี้อาจจะรู้สึกว่า มันไม่ไหวแล้วนะคะมันรู้สึกแบบฉันจะประคองยังไงดีเกี่ยวกับในเรื่องของความรัก หรือบางทีราศีสิงห์อาจจะมีใครบางคนที่เข้ามาก็เป็นไปได้นะจังหวะนี้นะคะ แล้วก็ราศีสิงห์บางคนอาจจะมีในเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง กับสภาพของหัวใจ พอเวลาเรารู้สึกว่า เรามีสิ่งที่จะต้องไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการหมุนเงินเนี่ยบางทีในเรื่องของหัวใจเราก็เหมือนปล่อยวางไว้นะคะในช่วงจังหวะนี้อาจจะมีเพื่อนใหม่ๆ หรือใครใหม่ๆที่เข้ามาทักทายคุณนะคะเพิ่มเติมได้ด้วยเนาะ หรือบางทีมันหมายถึงว่าเขาคนนั้นอาจจะติดต่อเข้ามาหาคุณนะคะหรือมีภารกิจอะไรหรือมีเรื่องอะไรที่พวกเราเนี่ยจะต้องได้ช่วยเหลือกันทีนี้มาดูนะคะว่าตอนนี้คนที่ราศีสิงห์แอบชอบเขารู้สึกกับราศีสิงห์ว่าอย่างไรเขารู้สึกว่าราศีสิงห์น่ะหน้าเด็กนะคะดูสดใสเหมือนเด็กเลยนะคะคุณเป็นเหมือน เดอะซันน่ะพลังงานของแสงอาทิตย์ที่มันสว่างเวลาเขาพบเจอคุณเนี่ยเขารู้สึกว่าโลกทั้งใบเนี่ยมันสดชื่นไปหมดนะคะสำหรับราศีสิงห์บางคนอาจจะเกิดวันอาทิตย์นะหรือเขาคนนั้นอาจจะเกิดวันอาทิตย์ได้ด้วย บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะเขารู้สึกว่าราศีสิงห์เคร่งเครียดนะแล้วคุณน่ะเป็นคนที่สู้ชีวิตเป็นคนที่อาจจะมีงานที่เยอะๆนะคะเคร่งเครียดที่จะต้องจัดการบางทีคุณไม่ค่อยยิ้มเลยเนี่ย แล้วยังไงต่อรู้สึกไม่ค่อยอ่อนหวานอะเหมือนชีวิตมันต้องสู้นะคะแต่พอสู้ไปแล้ว ชีวิตกลับสู้กับราศีสิงห์แบบนี้เป็นไปได้นะคะ แล้วก็เขาอาจจะรู้สึกว่าราศีสิงห์เป็นคนขี้หึงนะเขาถึงยากด้วยหรือเปล่าเนี่ยJudgment ความทรงจำความรู้สึก ที่เวลาเจอกันเรารู้สึกว่าปิ๊งรู้สึกว่าชอบรู้สึกว่าใช่คุณอาจจะเป็นคนที่เขาตกหลุมรักตั้งแต่เมื่อแรกเจอนะคะเพราะว่ามันมีเรื่องบุญกรรมสัมพันธ์กันมาแต่ชาติปางก่อนเนี่ยคุณเป็นคู่รักของเขาเป็นคนในครอบครัวของเขา คุณกับเขาคุณอาจจะแอบชอบคนเก่าที่คุณเคยเลิกไปแล้วก็ได้นะคะคุณอาจจะแอบชอบคนเก่าที่คุณเคย เป็นแฟนกันก็เป็นไปได้นะ แล้วทีนี้ในตัวของ10ถ้วยเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่ายนะคะ มีความรักมี energy ที่ดีๆรวมไปถึงเขารู้สึกว่า คุณเป็นคนในครอบครัวเขาอะรู้สึกว่ารักว่าชอบดูเหมือนว่าสามารถพัฒนาไปเป็นครอบครัวกันได้ ทีนี้มาดูว่าครึ่งแรกนี้เขาคนนั้นจะ action อะไรกับราศีสิงห์นะคะ Temperance บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีธนูลัคนาธนูได้ด้วย ความรักความสัมพันธ์อาจจะมีการมาหาหรือมีการติดต่อหากัน ค่อยๆปรับจูนกัน ค่อยๆเรียนรู้กันนะคะ ให้โอกาสในกันและกันอีกครั้งหนึ่ง มีแรงดึงดูดใจที่มีต่อกัน บางคนมีการร่วมทำธุรกิจอะไรร่วมกันก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะ ก็มีการดีลนะคะ หรือช่วงจังหวะนี้ราศีสิงห์เป็นที่น่าสนใจ ดังนั้นเขาก็มาโฟกัสที่เรานะคะ ช่วงจังหวะนี้เขาอาจจะจ้องมองราศีสิงห์นานเป็นพิเศษนะคะ แล้วเขาก็มองในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมันสามารถเติบโตได้มากกว่านี้ไหมนะคะ หรือว่าเขาพยายามที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันเติบโตขึ้นนะคะ ในขณะที่ตัวเขาเองอาจจะมาโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการสร้างฐานะการเงินนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมที่จะมีแฟน มีใครสักคนเข้ามาในชีวิต บางทีการจะมีแฟนมันไม่ใช่แบบนึกอยากจะมีก็มีได้เลยนะสำหรับความคิดเขานะคะ เขารู้สึกว่าเขาต้องมีเงินก่อน เขาถึงจะมีแฟนได้นะคะเขาอยากดูแลน่ะ เขาไม่ได้อยากให้ราศีสิงห์ต้องมาเปย์เขา แล้วก็ช่วงจังหวะนี้คุณกับเขาอาจจะมีการพูดคุยปรึกษาอะไรกัน โคชชิ่งให้แก่กันให้กำลังใจให้แก่กันนะคะ อาจจะมีการปรึกษาในเรื่องของธุรกิจ หรือในเรื่องของ การเรียน การงานได้ด้วย หรืออาจจะเป็นการชวนกันไปวัดหรือเปล่า พูดคุยกันเรื่องธรรมะ พูดคุยอะไรก็ได้ที่มันเป็นการเติมกำลังใจให้แก่กันนะคะ ต่อมา ราศีสิงห์บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน หรืออาจจะเป็นราศีพฤษภลัคนาพฤษภได้ด้วย ข้อความความรักจากคนที่เราแอบชอบนะคะ มีอะไรที่อยากจะบอกคุณ คุณมีค่าสำหรับการรอคอย คุณและฉันเราถูกสร้างมาเพื่อกันและกัน ขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตฉัน ความทรงจำทำร้ายเราสำหรับใครบางคนอาจจะคิดหรือว่า แอบชอบคนที่เราเลิกลา มาก่อนหน้านี้นะคะ มันอาจจะมีเรื่องราว memory บางอย่างที่มันทำร้ายจิตใจเราทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ ซึ่งก็ไม่ต่างกันเลย ในคำแนะนำของการ์ด Oracle ว่ายังไงนะคะ ความรักราศีสิงห์ช่วงจังหวะนี้ คนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจขอคำแนะนำหนึ่งใบ ได้เป็นใบนี้ค่ะ ขออนุญาตเซ็นเซอร์ <laughs> มาดูกันนะ trust ความไว้วางใจ การเชื่อใจ การเปลี่ยนแปลงความน่าเชื่อถือเกิดขึ้นจากการยอมรับ เมื่อคุณยอมรับสถานการณ์ปัจจุบันมันจะเปลี่ยนแปลงโดยอัตโนมัตินะคะ ช่วงจังหวะนี้ ต้องอาศัยในเรื่องของความเชื่อใจ การยอมรับกันและกันนะคะ ขอให้ราศีสิงห์มีความสุขแล้วก็สมหวังในความรัก แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ